หรือจะดูหนังสือก็ได้ผมกำลังพิมพ์หนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาชื่ออยู่กับดินคิดว่าน่าจะออกปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าครับ อันนี้ก็เป็นสรุปบทเรียนการทำบ้านดินหรือเรื่องราวบ้านดินทั้งหมดที่ผมทำมา16ปีผมอยากจะเลิกอยากจะวาง ก็เลยสุดท้ายก็เลยขอเป็นหนังสือออกมาเพื่อว่า คนจะได้ไม่ตามไปถามผมอีก ให้ดูหนังสือได้ มีคำถามทางไหนอีกไหมครับ ยังไม่มี ก็จริงๆแล้วเรื่องบ้านดินนี่ถ้าคน ที่สนใจถ้าอยู่ทางภาคเหนือก็ไปที่พันพันได้นะครับพันพันที่สวนพันพันนี่แปลว่าร้อยพ่อพันแม่ครับ พันพอพานไม่ให้อากาศนอหนูแล้วก็พอรอรอนอครับโอ้ทางนั้นมีคำถามครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ มาจากโรงพยาบาลสระบุรีนะคะ คือว่า อยากจะชื่นชมเรื่องที่ว่าเป็น เรื่องเกี่ยวกับบ้านดินนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยอยากจะขอ แบบว่าจะใช้คำว่าอะไรดี อยากจะให้เหมือนกับว่าช่วยทำเกี่ยวกับชมรมหรือว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ ชาวนาที่สามารถปลูกข้าวได้อะค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยมีความรู้สึกว่า ชาวนาจะหายไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราจะมาทำอุตสาหกรรมหรืออะไรกันเนี้ยค่ะ ต่อไปยังคิดเลยว่าอีก10 ปีข้างหน้าจะมีคนปลูกข้าวเป็นหรือเปล่า แล้วเราจะ หาข้าวที่ไหนกิน <laughs> เพราะว่า
อ่า
ส่วนตัวอย่างตัวเองเนี่ยตัวเองก็ทำไม่เป็นเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังอยากมีความรู้เรื่องว่าเราจะทำนาได้ยังไง แล้วก็กลัวอาชีพเนี้ยจะหายไปจากประเทศของเราเงี้ยค่ะ ยังอยากให้ชาวนา มีเงินเดือนเป็นแสนแสนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเป็นคนสำคัญมากในการที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ในทุกวันนะคะ อยากจะให้ถูกให้ความสำคัญขนาดนั้นเลย ยังมีความรู้สึกว่าชาวนาเนี่ยหรือว่าชาวสวนชาวไร่เนี่ยค่ะสำคัญกว่าแพทย์กว่าอะไรทั้งนั้นเลย เพราะสุดท้ายเราต้องกินในสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาให้เรากินนะคะ ถ้าไม่มีเขาเราคงลำบาก แล้วก็อยากจะชมด้วยนะคะ คือตอนแรกเนี่ยหนูเองคิดว่าจะไม่มา เพราะว่าสตาฟไปเรียนคนหนึ่งแล้วก็แบบว่า มันตึงไงคะเวลาที่ทำงานสตาฟมีน้อย พอหนูเห็นว่ามีชื่อของคุณมาค่ะ หนูเปลี่ยนใจ <laughs> คือยอมให้พี่ๆเขาทำงานไปแล้วหนูก็มา <laughs> ฟังดูไม่ค่อยดีนะคะ อยากจะชมว่า คุณ อาจารย์นะคะ ยิ่งดูจริงๆ หนูว่ายิ่งหล่อนะคะ แล้วก็ <laughs> <laughs> แล้วก็ สมองของอาจารย์นะคะความคิดหล่อมากค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็เรื่องชาวนาก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่า จำนวนเกษตรกรเนี่ย ลดลงใกล้ๆเคียงกับจำนวนลดลงของปริมาณควาย หายไปเร็วมากเลยในปัจจุบัน ครับ
สวัสดีค่ะ
อะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอา
จันเพ็ญว่าแก้วจากภูเก็ตนะคะ
ครับ
อยากจะขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับอาจารย์ในเรื่องของการเลี้ยงเด็กให้เรียบง่ายให้เข้ากับ
เอา
สถานการณ์ของโลกปัจจุบันเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวผมขอตอบอันนั้นนิดหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งครับขอโทษครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<coughs> พอดีก็คือเรื่องเกษตรกรรมเรื่องชาวนาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าตอนนี้อาหารอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างหนัก แต่เรากลับไม่รู้สึกว่าอาหารอยู่ในภาวะวิกฤต เพราะว่าเราไม่ได้ทำนาเราไม่ใช่เกษตรกร เราคือผู้บริโภค ฉะนั้น หลายๆคนที่นั่งอยู่ในนี้อาจจะไม่รู้หรอกว่า เมล็ดพันธุ์ ที่มีขายในท้องตลาดทุกวันนี้ มันแพงใกล้ๆกับราคาทองคำนะครับ เม็ดมะละกอกิโลละ10,000 กว่าบาทนะครับ เม็ดแตงโมก็10,000 กว่าบาทเม็ดสลัดที่พวกเราปลูกที่สวนตอนนี้กิโลละ 30,000 40,000 บาทก็มี ฉะนั้น อันนี้คือวิกฤตที่มันกำลังเกิดขึ้น พันธุ์พื้นบ้านหายไปอย่างรวดเร็ว เหลือเฉพาะพันธุ์ผสมพันธุ์ที่ถูกพัฒนามาเพื่อตลาดไม่ได้พัฒนามาเพื่อคน ฉะนั้นอาหารที่เรากินทุกวันนี้ มันห่างไกลจากอาหารที่คนกินเมื่อ50 ปีที่แล้วอย่างคนละโลกเลย อย่างคนรุ่นแม่ผมจะไม่กินไก่จากฟาร์มไก่เลี้ยงในตลาดทุกวันนี้เลยเขาบอกว่ามันจืดมาก ไม่มีรสชาติ แล้วก็ปลาเลี้ยงที่เรากินกันอย่างสนุกสนานทุกวันนี้คนแต่ก่อนเขาก็บอกว่าไม่กินมันไม่มีรสชาติ เพราะว่าเราไม่ได้สนใจคุณค่าเราพัฒนา พันธุ์ต่างๆทุกวันนี้เรามุ่งเป้าอยู่แค่2อย่างก็คือ ให้ผลผลิตสูงและภายในเวลาอันรวดเร็ว2อย่าง อันนั้นก็คือไปตอบสนองความต้องการของตลาดแต่ไม่ได้คิดว่าคนจะกินอะไร ฉะนั้นคนปลูก กับคนขายกับคนบริโภคเนี่ยถูกตัดขาดออกจากกันอย่างสิ้นเชิง คนปลูกก็ปลูก ไม่รู้ว่าปลูกไปให้ใครเขาบอกว่าปลูกเพื่อขาย ฉะนั้นปลูกแตงโมก็คือแปลงนี้ปลูกขายแปลงนี้ปลูกกินก็ต้องแบ่งอย่างนั้นอยู่คนที่จังหวัดเลย ที่ปลูกผักชีจีนปลูกขึ้นช่ายขายเนี่ย หน้าฝนเขาก็ยังไม่กินเลย เพราะว่าเขาฉีดทุกอาทิตย์อ่ะ เขาก็ไม่กล้ากิน เนี่ยแต่ว่าคนบริโภคเราก็ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้เราก็เห็นมันสวยมีตลอดเวลาแล้วก็ซื้อกิน ฉะนั้น ในสภาวะอย่างนี้ เราถูกแบ่งแยก และทำลายโดยไม่รู้ตัวฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ถูกทำลายอย่างรวดเร็วเมล็ดพันธุ์สูญหายไปจากโลกทุกวันและไม่มีวันกลับมาอีก และเม็ดพันธุ์ที่เหลืออยู่ในปัจจุบันเนี่ยคือเม็ดพันธุ์ ที่ถูกพัฒนามาเพื่อให้อ่อนแอที่สุด อ่อนแอที่สุดเพราะว่าเขาพัฒนามาให้มันโตเร็วให้ผลผลิตสูงภายในเวลาอันสั้นฉะนั้นมันจะแข็งแรงไม่ได้ เหมือนไก่เนี่ยธรรมดา3เดือนมันได้1กิโลใช่ไหมแต่ไก่ฟาร์ม28วันได้กิโลเกือบกิโลแล้วฉะนั้นมันโตเร็วมากมันก็เลยไม่แข็งแรง มัน ยืนไม่ได้ครับมันต้องนั่ง ฉะนั้น อาหารที่เรากินทุกวันนี้ ก็เริ่มที่จะเสื่อมคุณภาพลงแล้วก็มีลักษณะที่เป็นพิษมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้น อาหารอยู่ในภาวะวิกฤตแต่ไม่มีใครคิดถึงเรื่องนี้เลย ฉะนั้นสิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือเราเริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์ครับ เราเก็บเม็ดพันธุ์ แท้ทั้งหมดที่สามารถเก็บได้เก็บเอามาปลูกแล้วก็แจกเราแจกคนทั่วประเทศที่ส่งจดหมายไปที่ไปรับจากเราปีหนึ่งเราแจกเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นคนครับแต่ว่านั่น คือเรี่ยวแรงที่เรามีอยู่เราทำได้แค่นั้นเพราะ เราทำด้วยอาสาสมัครใจอาสาสมัครไม่มีทุนสนับสนุนเราก็ทำได้แค่นั้นแต่ว่าเราก็ตั้งใจทำเพราะว่าไม่มีใครอยากทำเพราะว่าคนอื่นคิดว่ามันไม่วิกฤตแต่เราเห็นชัดว่ามันวิกฤตแล้ว นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ เกษตรกรลดจำนวนลงเพราะว่า เมล็ดพันธุ์ราคาแพงปุ๋ยยาราคาแพงตลาดถูกผูกขาด ฉะนั้นเกษตรกรกลายเป็นอาชีพที่ถูกสาป เป็นอาชีพที่รวยไม่ได้ เป็นอาชีพที่ลืมตาอ้าปากไม่ได้เพราะ ถูกกดทุกด้านครับสินค้าการเกษตรไม่เคยขึ้นราคาเลยแต่สินค้าอย่างอื่นขึ้นราคาได้ตลอดเวลา ยกตัวอย่างเมล็ดพันธุ์เมื่อ40ปีที่แล้ว เมล็ดพันธุ์แทบจะไม่มีใครซื้อขายกันแจกกันฟรีแต่ทุกวันนี้เมล็ดพันธุ์พุ่งขึ้นที่กิโลละ10,000 20,000 บาทได้ แต่เมื่อ40ปีที่แล้วข้าวหอมมะลิอยู่ที่ราคากิโลละ4บาท5บาททุกวันนี้อยู่ที่กิโลละ10กว่าบาทเท่านั้นเอง ฟังดูเหมือนกับมันขึ้นราคาจาก 4-5 บาทถึง10บาทใช่ไหมแต่มาคิดดูอัตราเงินเฟ้อ40กว่าปีที่แล้วเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสลึงครับ แต่ทุกวันนี้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ30บาท ถ้ามาเทียบกับอัตราเงินเฟ้อแล้วจะเห็นว่าราคาสินค้าเกษตรไม่เคยขึ้นเลยตลอดประวัติศาสตร์ ของเรา อันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คน ต้องเลิกเป็นเกษตรกรทั้งที่หลายๆคนชอบและรักการเป็นเกษตรกร ฉะนั้น เป็นเรื่องที่น่าห่วงมากเพราะว่าระบบที่ไม่เป็นธรรมนี้มันจะอยู่ได้ไม่นานครับอะไรก็ตามที่ไม่เป็นธรรมมันอยู่ได้ไม่นานมันจะต้องพังลงในเวลาอันสั้นนี้ครับฉะนั้นถ้าอยากให้ชาวนาอยู่ต่อ เราต้อง ส่งเสริมช่วยเหลือสินค้าเกษตรอินทรีย์ส่งเสริมช่วยเหลือเกษตรกรที่รวมกลุ่มกัน เขาถึงจะอยู่ได้อันนั้นเขาจะเติบโตได้ครับขอบคุณมากเชิญทางนี้เลยครับ
ค่ะก็เมื่อกี้คำถามเมื่อกี้นะคะก็คือว่าอยากจะทราบวิธีการเลี้ยงลูกให้เรียบง่ายให้เข้ากับสังคมปัจจุบันนะคะ ค่ะ
วิธีที่ผมใช้กับตัวเองก็คือ ไม่ต้องทำอะไรมากครับใช้ชีวิต อย่างที่เราอยากให้มันเป็น ไม่ต้องสอนครับ เราอยากเป็นคนอยากให้ลูกเป็นคนซื่อสัตย์อย่าโกหกลูก ไม่อยากให้ลูกเป็นคนก้าวร้าวอย่าตีลูก ไม่อยากให้ลูกเป็นคน โป้ปดมดเท็จอะไรต่างๆก็อย่าทำให้ลูกเห็น ทำตัวยังไง ก็ได้ที่เราอยากจะเป็นแล้วลูกจะเป็นอย่างที่เราทำ ง่ายมากครับ ไม่ต้องสอนเพราะว่าคนเราสอนกันไม่ได้อันนี้คือความจริงนะครับ ทุกคนรู้ว่าไฟมันร้อนเวลาไปจับทุกคนรู้ไม่ต้องไปบอกแล้วว่าไฟมันร้อนนะใช่ไหม ทุกคนก็รู้ว่าสีขาวสีดำไม่ต้องบอกกัน ฉะนั้นอย่าเสียเวลาสอนครับทำตัว ให้เป็นอย่างที่เราอยากเป็นเท่านั้นเอง แล้วลูกมันเป็นไปของมันเองครับ พวกเรารู้สึกว่าพวกเราไม่ค่อยได้สอนลูก ในลักษณะอย่างนั้นเลย ก็แค่เราก็ทำไร่ทำสวนทำแชมพูทำสบู่ทำอาหารทำเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเราก็ทำไปตามปกติของเรา อยู่ด้วยกันเราอยู่กันเป็นชุมชนใหญ่ มีทั้งหมดในชุมชนของเรามีทั้งหมด18 คนครับ เราอยู่กันเหมือนวัดไม่มีทรัพย์สินส่วนตัว มีครอบครัว 3-4 ครอบครัวมีคนโสดหลายคนอยู่ด้วยกัน เราก็เป็นครอบครัวเป็นชุมชนซึ่ง ทุกคนก็ช่วยกันทุกคนก็ทำตัวเหมือนกันเด็กก็เรียนจากทุกคนเลย ทุกวันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าการเลี้ยงดูเด็กเนี่ยไม่ใช่ภาระครับ ไม่ใช่งานไม่ใช่ภาระเป็นแค่วิถีชีวิตธรรมดาธรรมดา ถ้าเราไม่อยากจะให้ลูกกินน้ำอัดลมเราก็ไม่ดื่มน้ำอัดลมเท่านั้นเอง ถ้าไม่อยากให้ลูกกินบะหมี่กิน มันฝรั่งทอดเราก็ไม่กินถ้าอยากกินเราก็ไปทำมาทอดทำให้เขาทอดกินเอง พอเขาเห็นทอดเขาก็อยากทอดใช่ไหมอายุ6 ปีเนี่ยเขาก็รู้จักทอดไข่รู้จักทำเฟรนช์ฟรายได้ทำชิปได้ เพราะว่าพ่อแม่ทำให้ดูเขาก็ทำได้ เท่านั้นเองครับ โรงเรียนแพงๆโรงเรียนนานาชาติแพงๆเขาก็ให้เด็กทำอย่างนั้นเนี่ย ตอนแรกก็มีคนชักชวนให้ส่งลูกไปเข้าโรงเรียนนานาชาติแต่โรงเรียนนานาชาติก็ยังในเชียงใหม่ก็ยังพาเด็กมาเรียนกับผมอยู่แล้วผมจะพาลูกไปเรียนกับเขาอีกทำไม ฉะนั้น เนี่ย มันก็เลยสบายครับจริงๆแล้ว มหาวิทยาลัยหลายๆมหาวิทยาลัยจากแคลิฟอร์เนียจากยุโรปส่งนักศึกษามาอยู่กับพวกเราครับแล้วก็ให้เครดิต ฉะนั้นมันก็คือมหาวิทยาลัยดีๆนี่เองแต่ว่ามันไม่มีป้ายและไม่มีอาจารย์สอน เราก็ใช้ชีวิตธรรมดาเนี่ยฉะนั้นเราจะส่งลูกหนีไปทำไมก็ให้ลูกอยู่กับเรานี่แหละอบอุ่นดีเล่นกันทุกวัน เหนื่อยทำงานก็ไปกระโดดน้ำเล่นน้ำกันสนุกสนานจะตายไป เนี่ยก็ทำง่ายๆอย่างนี้นะครับถ้าคิดอย่างนี้เราจะไม่เครียดเลยครับ ไม่เครียดไม่หนักใจเพราะว่าเราไม่คาดหวังว่าลูกจะต้องสอบได้ที่หนึ่งที่สอง เพราะว่าการสอบมันไม่มีความหมายอะไรกับชีวิตเลยเพราะระบบการศึกษาในระบบจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรหรอกครับมันเป็นแค่โรงงานฝึกหุ่นยนต์เพื่อเอาไปใช้ระบบธุรกิจเท่านั้นเอง ระบบการศึกษาไม่เคยสอนให้คนมีความสุขไม่เคยสอนให้คนเข้มแข็งไม่เคยสอนให้คนพึ่งตนเองฉะนั้นไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากจากตรงนั้นฉะนั้นสิ่งที่เรา ต้องการทำก็คืออยากให้ลูกสามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้ ทำอะไรเป็นจริงๆไม่ใช่มีแค่ใบประกาศ ใบประกาศมีหรือไม่มีไม่สำคัญหรอกครับแต่ที่สำคัญคือให้ทำได้ ถ้าทำได้แล้วมันสามารถทำได้ทั้งหมดแหละ เราทุกวันนี้เรา เข้าใจผิดเราคิดผิดว่ามันต้องจบสถาบันดังๆมีใบประกาศสูงๆอะไรทำนองนี้ถึงจะประสบผลสำเร็จแต่จริงๆแล้วคนที่ประสบผลสำเร็จในโลกใบนี้ เยอะมากที่ไม่เคยเข้าโรงเรียนเลย แล้วก็คนที่เรียนเก่งๆเนี่ยสร้างปัญหาเยอะมากบนโลกใบนี้ โลกเราจะพังทุกวันนี้ก็เพราะคนเรียนเก่งๆทั้งนั้นแหละครับ ฉะนั้น พวกเราไม่คิดสนใจคนเก่งคนฉลาดแต่เราสนใจคนที่ทำเป็นและมีคุณธรรม รู้จักอยู่ร่วมกันรู้จักช่วยเหลือกันแล้วก็ทำแก้ปัญหาในชีวิตได้เลี้ยงตัวเองได้แค่นี้พอแล้วครับไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านั้นคิดอย่างนี้ก็สบายใจครับ เชิญนะครับ
ครับผมหมอธวัชจากสงขลานครินทร์นะครับ จริงๆต้องบอกว่าต้องขอบคุณมากที่ได้ให้สิ่งดีๆกับ ในที่ประชุมนะครับ คงถามในฐานะที่ คงไม่ได้บอกว่าทุกคน สุดท้ายต้องกลับไปอยู่ชนบท ถามชีวิตความเป็นจริงของพวกเราณปัจจุบันที่เป็นคนในเมืองเนี่ย แล้วก็บริบทเป็นแบบนี้เนี่ยอาจารย์โจนมีวิธีแนะนำ การดำเนินชีวิตยังไงบ้างครับเช่น สุดท้ายต้องกลับไป ปลูกผักกินเองหรือเปล่าเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมีผักสองประเภท ที่เราเจอแล้วเราเลือกไม่ได้ด้วย ถ้าผมจะกลับไปบอกเพื่อนๆผมที่ทำงานเนี่ย จะบอกว่ายังไงดีครับว่าจะใช้ชีวิตยังไงในฐานะคนในเมืองคนหนึ่งซึ่ง ทุกคนคงไม่สามารถกลับไปอยู่ในชนบทได้
ครับไม่จำเป็นเลยครับเป็นไปไม่ได้ด้วย ฉะนั้น มีอาชีพอะไรก็ทำอาชีพที่ตัวเองรักนะครับเพราะว่าคนแต่ละคนนี่รักและชอบต่างกัน นะไม่เหมือนกันฉะนั้น ทุกอาชีพก็สามารถทำให้ง่ายและมีความสุขได้ ไม่จำเป็นต้องมาเป็นเกษตรกร สาระสำคัญไม่ใช่การมาเป็นเกษตรกรครับเนื้อหาสำคัญของการทำให้ชีวิตที่ง่ายก็คือการที่จะปลดแอกตัวเองออกจากระบบ ได้ยังไง อธิบายให้ฟังง่ายๆว่าในชีวิตทุกวันนี้เราคือทาสครับ ในแต่ละวินาทีเนี่ยเราทำงานเพื่อส่งเงินให้เจ้านายเรา ตื่นเช้าขึ้นมาเราส่งเงินให้บริษัท ทำสบู่ยาสีฟันแชมพูใช่ไหม ทุกคนต้องส่ง ทั้งที่ก่อนเราไม่เคยส่งแต่ทุกวันนี้เราต้องส่งทุกวัน พอไปกินข้าวเราก็ส่งเงินให้บริษัทที่ทำเรื่องอาหารที่คุมอาหารทั้งหมดคุมเมล็ดพันธุ์ทั้งหมด ต้องส่งให้เขาออกจากบ้านเราก็ต้องส่งเงินให้ บริษัทรถบริษัทน้ำมัน ฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยเราหาเงินส่งเจ้านายเราตลอดรอบๆข้างเลย เจ้านายเราเต็มไปหมดเลย ฉะนั้น เราหาเงินทั้งชีวิตเนี่ย หายังไงก็ส่งให้ไม่พอไม่เคยเต็มหรอกครับ เพราะว่าเราหาเงินให้คนอื่น ฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาก็คือเราต้องกลับมาหาตัวเอง กลับมาหาเงินให้ตัวเองมาช่วยเหลือตัวเองพึ่งพาตัวเองมากขึ้น พึ่งพาตัวเองคำว่าพึ่งพาตัวเองไม่ได้หมายความว่าไปทำอะไรเองทั้งหมดนะครับ การไปทำอะไรเองทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่พึ่งพาตัวเองนั่นคือการโดดเดี่ยวตัวเองครับ ฉะนั้นการพึ่งพาตัวเองก็คือการพึ่งพากันเองด้วย อย่างคนเมือง ถนัดในการทำอุตสาหกรรมถนัดในการดูแลรักษาคนป่วยถนัดในการบริหารจัดการก็ทำงานส่วนนี้ไปแต่ต้องพึ่งพากลุ่มเกษตรกรที่อยู่ข้างนอก เราทำนาไม่เป็นเราก็ให้กลุ่มเกษตรอินทรีย์ส่งข้าวมาให้เรา ส่งไข่ส่งผักมาให้เราอันนี้คือการพึ่งพาซึ่งกันและกัน ฉะนั้นทุกวันนี้ปัญหาของมันก็คือมีแต่ NGO มีแต่รัฐบาลออกไปส่งเสริมให้เกษตรกรต้องเลิกใช้สารเคมีต้องรวมกันเป็นสหกรณ์ต้องตั้งกลุ่มนั่นกลุ่มนี้ ตั้งแล้วเอาไปที่ไหนครับ แต่คนเมืองไม่เคยบอกว่าทำไมคนเมืองไม่รวมกันเป็นสหกรณ์ทำไมคนเมืองไม่รวมกันเป็นร้านค้าเป็นกลุ่มเพื่อที่จะรับซื้อของจากกลุ่มสหกรณ์มาบริโภคบ้างทำไมต้องไหลเข้าแต่ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียว อันเนี้ย มันขาดช่วงตรงนี้แหละครับ ถ้าคนเมืองสามารถรวมกลุ่มกันได้ แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับกลุ่มเกษตรกรเราก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ เราพึ่งพากันได้ครับเพราะว่าเกษตรกรปลูกทุกอย่างที่เรากินทุกวันนี้แหละครับ แต่เขาต้องปลูกแล้วก็ส่งอ้อมไปให้คนกลางคนนั้นอ้อมไปให้คนกลางคนนี้อ้อมไปให้คนกลางคนนี้แล้วค่อยอ้อมกลับมาหาเราคนเมืองกินใช่ไหม มันก็เลยทำให้ ชาวบ้านปลูกผักสลัดขายกิโลละ25 บาท พอมาถึงกรุงเทพตกกิโลละ200 กว่าบาท ชาวบ้านก็ไม่ได้อะไรคนกินก็ไม่ได้อะไร ใช่ไหม นี่คือเราไม่เชื่อมต่อกันเราถูกตัดขาดเราไม่พยายามที่จะเชื่อมกัน ถ้าเราเชื่อมกันตรงนี้ปุ๊บเราก็จะสามารถพึ่งพากันและกันได้มากขึ้น ผมว่ามันอาจจะยากครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องทำ ถ้าไม่ทำมันไม่มีทางออกอะ เราจะออกยังไงฉะนั้นผมว่าเราต้องการอาชีพทุกอาชีพครับบนโลกใบนี้คนทุกคนไม่จำเป็นต้องมาเป็นเกษตรกรขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็เลิก ปลดแอกการพึ่งพาระบบธุรกิจข้ามชาติทั้งหลายออกไป ปลดแอกออกไปทีละนิดทีละนิดเคยกินผงชูรสประจำเราก็เริ่มลดผงชูรสลงเพราะว่าผงชูรสไม่มีความจำเป็นจ่ายทำไม ส่งสวยทำไมใช่ไหม เราส่งสวยทุกวันให้ผงชูรสทุกคำข้าวใช่ไหมต้องมีผงชูรสในนั้น ฉะนั้นถ้าเราเลิกปุ๊บเราก็ไม่ต้องส่งสวยเงินก็ไม่ต้องออกไปมันก็อยู่กับเราใช่ไหม เลิกสูบบุหรี่เลิกกินเหล้าเลิกซื้อหวย มันก็ลดลงใช่ไหม เลิกซื้อเสื้อผ้าปีเดือนละครั้ง อาจจะซื้อปีละ2 ครั้งอะไรทำนองเนี้ยเงินมันก็อยู่กับเรามากขึ้นชีวิตมันก็ง่ายขึ้น เลิกเปลี่ยนรถปีละคันอย่างเงี้ยมันก็ง่ายขึ้นตั้งเยอะเลยใช่ไหม เนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างให้เรา กลับมาสู่ความง่ายได้แต่ปัญหาคือเราหลอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาเรายินดีและตื่นเต้นในการเป็นทาส เราตื่นเต้นกับการบริโภคโดยไม่มีสติ ใช่ไหมถ้าเราซื้อเพราะความชอบนั่นคือความรู้สึกของทาส ซื้อเพราะความชอบไม่ได้ซื้อเพราะความจำเป็นซื้อเพราะชอบไม่รู้ว่าจะใช้หรือไม่ใช้แต่ชอบ มีบางคนที่ผมรู้จักมีรองเท้าอยู่200คู่ครับในบ้าน บางคู่นี่ไม่เคยแตะเลยซื้อเพราะชอบนะ ซื้อเพราะชอบเนี่ย คิดดูว่าเขาต้องทำงานหนักเท่าไหร่เพื่อจะได้รองเท้ามาแต่ละคู่ นั่นคือเวลาที่สูญเสียไปชีวิตสูญเสียไปกับสิ่งที่ไม่ได้มาใช้ประโยชน์จริงในชีวิตฉะนั้นถ้าเราเริ่มปลดแอกของตัวเองออกไป ปลดแอกออกทีละนิดทีละนิดไม่ต้องมากครับเราก็จะเห็นว่าชีวิตมันเริ่มง่ายขึ้นง่ายขึ้นแล้วเราก็จะเข้มแข็งขึ้นใช้สติมากขึ้นใช้อารมณ์ให้น้อยลงใช้ความรู้สึกให้น้อยลง เพราะว่าตราบใดที่เราตามอารมณ์เนี่ยอารมณ์จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและมันจะมีอำนาจเหนือเรา แล้วเราก็ต้องทำตามที่มันสั่ง ถ้าอยากได้อันนี้แล้วก็เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ใช่ไหม จะตายให้ได้ถ้าไม่ได้ นั่นคืออารมณ์มีอำนาจมาก เราก็วิ่งตามอารมณ์วิ่งตามอารมณ์มันไม่มีที่สิ้นสุดครับ เพราะว่าอารมณ์มันมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปได้มาแล้วก็เบื่อเบื่อแล้วก็อยากได้อันใหม่ใช่ไหม ได้รถคันนี้มาดีใจในวันแรก 3-4 วันต่อมาอรรถประโยชน์เพิ่มลดลงไม่ต้องการอีกแล้วอยากได้คันใหม่ต่อ ใช่ไหมได้แฟนคนนี้มาดีใจในวันแรกวันต่อไปก็เห็นคนอื่นสวยกว่าหล่อกว่าเงี้ยอันนี้ก็คือตามอารมณ์ใช่ไหม แต่ถ้าเราตามสติมันไม่ใช่เรื่องของความชอบหรือไม่ชอบแต่สตินี้เป็นสิ่งที่มีเหตุผลมันเป็นเรื่องของความจำเป็นเป็นเรื่องที่มีเหตุผลเสมอ ฉะนั้นถ้าเราใช้สติมากขึ้นสติจะเข้มแข็งขึ้นและมีพลังมากขึ้น ถ้าเรามีพลังขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สติมีพลังเราก็จะทำอะไรมีเหตุมีผลเสมอมีความเป็นธรรมและเที่ยงตรงเสมอ และถูกต้องเสมอเพราะสติจะไม่ค่อยพลาดแต่อารมณ์เนี่ยพลาดเสมอครับ ฉะนั้น คนเมืองหรือคนชนบทก็ตามถ้ายังวิ่งตามอารมณ์อยู่ชีวิตนี้ก็คือทาสขี้ข้าชั้นดีดีๆนี่เอง แต่ถ้าเราเริ่มตามสติปุ๊บเราก็จะเป็นอิสระเป็นไทยต่อตัวเองอย่างทันที ฉะนั้นไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามสาระสำคัญที่ทำให้ชีวิต